ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เชฟ Jojnz จะมาพาทำข้าว risotto seafood ครับ ข้าวหุงของเอ่ออิตาลีนะครับ เป็นหุงกับอาหารทะเลนะครับหรือว่าซีฟู้ดนะครับ
ข้าวริซอตโต้นะครับ
เราก็จะนำกุ้ง มาผ่าเอาไส้ดำออกนะครับเพื่อเตรียม
อันนี้
ความพร้อมความสะอาดครับ
หอย
ซีฟู้ดก็มีด้วยหอย แมงภู่ black mackerel แล้วก็ clam นะครับมีกุ้งสด แล้วก็ปลาหมึก ครับ เตรียมไว้ เราก็ warm กระทะก่อนเนาะเราก็ใช้กระเทียมสองสามกีบนะครับ โดยโดยเอากระเทียมมาบี้บี้บี้หรือว่า
เอาเอากระท้อนตีข้างหลังมาให้เฮียหน่อยดิ
ผัดนะครับ แล้วก็ลงด้วยน้ำมันมะกอก เอากระเทียมลงไปก่อนนะครับ ผัดเพื่อความหอมสักหน่อย แล้วก็เอาอาหารทะเลลงไปเลยนะครับ พร้อมใบพัสลีใบโหระพาลงไปหน่อยผัด อ่าพอสุก ไฟแรงใช้ไฟแรงนะครับ ไฟแรงเลยผัด แล้วก็เฟรมด้วย ไวไวนิดหน่อยครับ ไวไว ครับใช้ไฟแรงนะครับ high heat นะครับพิมพ์ไปผิดนะครับ high heat นี่ซีฟู้ดก็เริ่ม พอพอสุก นิดหน่อยนะครับเราก็เอาข้าว สองถ้วยตวงเล็กๆนะครับใส่เข้าไปหุงแล้วก็คนคั่ว ให้มันดูดน้ำซึมของอาหารทะเลที่ออกมานะครับแล้วก็หุงต่อครับ เราก็มาเตรียมใบอันนี้อิตาเลียนพาสลีย์นะครับ
น้องนั่นไม่มาเหรอ
ใส่น้ำซุปใส่ สต๊อก ผักลงไป ปิดฝานิดนึงครับพอซีฟู้ดสุกเราก็จะเอา เอาอาหารทะเลนะครับเอาขึ้นมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งไม่อร่อยเราแล้วค่อยหุงข้าวต่อไปอีก ยี่สิบกว่านาทีนะครับข้าว risotto มาตรฐานเลยคือหุงยี่สิบห้านาทีนะครับ สุกพอกรุบๆครับเป็น
ไข่อะไรกัน
al dente เขาเรียกเขาภาษาเขาครับพอสุกสุกกรุบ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 นะครับ นี่เราก็เคี่ยวไปเนาะเราก็จะเพิ่มรสชาติอ่าด้วย อันนี้เป็นหอมแดงนะครับใส่เข้าไป หุงต่อครับ ใส่เติมน้ำเติม น้ำซุปไป เราเร่งความเร็วด้วยนิดนิดนึงก็เราก็ใช้ฝาหม้อปิดได้นะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานอยู่เราก็ปิดไปเพื่อให้มันความสุกเร็วนะครับ เชฟ Jojnz ก็จะเอาผ้าชุบน้ำเปียกๆวางบนฝาหม้อครับมันจะดูด ความร้อนเร็วมันจะทำให้ข้าวสุกพอดีพอดีครับถ้าข้างล่างข้างบน แล้วก็เติมน้ำซุปน้ำซุปแล้วก็ ร้อนๆนะครับร้อนต่างคนต่างร้อนนะครับ อพอข้าวเริ่มสุกแล้วเราก็เอาซีฟู้ดลงไปอุ่นอีกรอบนึงนะครับ ก็ใส่ใบพาสลีย์ใส่เนย อันนี้เชฟก็จะใส่ชีสไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกที่บอกว่าอาหารทะเลต้องไม่ใส่ชีสนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังนิยมชม อชอบทานกันอยู่ชีสใส่ได้ครับใส่ได้ ถ้าไม่ชอบก็บอกเขาว่าไม่ต้องใส่ แต่ใส่มันก็คือเพิ่มรสชาติความ นุ่มนวลของอาหารจานนี้นะครับ หลายคนที่เขาชอบอยู่ นี่เราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ใครลองเอาไปทำทานดูนะครับ ขาย ก็พอได้ราคาอยู่อาหารจานนี้นะครับ Uncle Jojnz ฝากเอาไปทำไปแชร์ ข้าว risotto นะครับ risotto seafood ทำง่ายๆขายดีนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ลุง Jojnz สอนทำอาหารฝรั่งและอาหารไทยนะครับ ต่อท้ายเกมนิดนึงนะครับ ลุง Jojnz ก็จะมาบอกว่าเทคนิคการทำอาหาร ที่เป็นทะเลหรือว่าซีฟู้ดนะครับ ให้อร่อยก็คือการต้องทำสต๊อกเป็นสต๊อกซีฟู้ดนะครับ ก็คือเอาหอยแมลงภู่หรือว่าหอยลาย หรือว่าก้างปลาก็ได้นะครับ มาต้มรวมกัน แล้วก็เอามากรอง แล้วก็มาทำเป็นซอสนะครับ จะอร่อยมากเลย